ยาเพียแคม ทำใจพารา ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ ชุดนักเรียนน้อมจิต กลับเข้าสู่การแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปีที่สองเทอมหนึ่งกันต่อครับ ตอนนี้เรามาทวนคะแนนกันก่อนครับ ยังคงเหนียวแน่นในอันดับที่หนึ่งเป็นสัปดาห์ที่สองนั่นก็คือโรงเรียนนราธรเครือคาทอลิกจากกรุงเทพ กับคะแนน เก้าจุดสองศูนย์ คะแนน
ที่สวยสดใส นั่นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี
และที่เพิ่งเบียดขึ้นมานำอยู่ในอันดับที่สองเมื่อช่วงที่แล้วนี้เองนั่นก็คือโรงเรียนสวัสดีวิทยาจากกรุงเทพกับคะแนนที่ทำไว้ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ คะแนนครับ
ไกลแสนไกล
และตอนนี้เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่สิบเอ็ดโรงเรียนญาโณทัยจากจังหวัดนนทบุรีครับ
ถ้าพร้อมแล้วค่ะไปพบกับโรงเรียนญาโณทัยนะคะจากจังหวัดนนทบุรีกับบทเพลงดอกนีออนบานค่ำค่ะ
ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอนก็ดอกนีออนบานค่ำ จากดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานค่ำตะวันลาท้องฟ้ามืดดำเวลาชีวิตก็พลีดอกออกฝัน เป็นลูกจ้างตังน้อยลำบากเท่าใดบ่ยัน ดึกดึกเดินเดินยังยืนสู้งานในก็โทรหากันเนาะเราคนพาคำ น้องสมพร บ้านอยู่เจียงไฮ้เลิกเก็บลำไยก็เลยมาเสิร์ฟอาหารอยู่ตะวันแดงเดินโต๊ะมาตั้งนานเงินในบัญชีก็มีอยู่แค่นั้นคือถึงคนทางบ้านบ่เหมือนจะปีกบ้านเฮา ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอนก็ดอกนีออนบ้านคำ ชนละดา บ้านอยู่โคราชความจนพาพาดเข้ามาอยู่ในโรงงานนางเย็บผ้าโลทำโอที่มาทุกวัน เก็บสิบเป็นร้อยเพียงสางเป็นทางฝันอยากมีร้านอาหารขายของกินบ้านเอง จากดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานค่ำตะวันลาท้องฟ้ามืดดำเวลาชีวิตก็พลีดอกออกฝัน เป็นลูกจ้างตังน้อยลำบากเท่าใดบ่ยัน ดึกดึกดื่นดื่นยังยืนสู้งานเหนื่อยก็โทรหากันเนาะเราคนภาคคำ
อ้าวโอ้
เก็บร่มด้วยลูกเก็บร่ม
อ่ะ
โอเคมามาไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไปทางขวาลูกไปทางขวา
เก็บ
ขวา
ลุงโน้ตเก็บให้เอา
ร่ม
อ่า
อ่า
เอาละค่ะนักร้องค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
เหยียบเส้นค่ะลูก อืม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรินดาแก้วกอง ชื่อเล่นชื่อน้องอ้อมค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก อายุ สิบเอ็ด ปี มาจากโรงเรียนญาโณทัยค่ะ
ค่ะน้องอ้อมรู้สึกยังไงบ้างมาเวทีชิงช้าสวรรค์ในวันนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะ
อืมเพลงนี้ยากไหม
แรกๆรู้สึกว่าน่าจะยากแต่พอมาร้องก็ไม่ยากค่ะ
อืมสุดท้ายขอกำลังใจเลยค่ะ
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานและขอขอบคุณพี่นักดนตรี และที่ขาดไม่ได้คือ ท่านผู้บริหารโรงเรียนญาโณทัย ดอกเตอร์เบญจมาศจัญญาธรรม ผู้บริหารโรงเรียนญาโณทัย ขอขอบคุณค่ะ
อืม พี่ฝนค่ะดอกนีออนบานค่ำวันนี้ค่ะ
น้องอ้อมก็ ร้องได้ดีนะคะแต่อาจจะมีแอบเหนื่อย แอบเหนื่อยแอบเหนื่อยแอบหอบบ้างเพราะว่าจะต้องเต้นไปด้วยอันนี้พี่ฝนเข้าใจว่าการเต้นไปด้วยแล้วร้องไปด้วยเนี่ยมันอาจจะทำให้เสียงเราเนี่ยไม่นิ่งแต่พี่ฝนฟังจากลูกคอลูกเอื้อนแล้วเนี่ยน่าจะเป็นออกแนวแนวลูกทุ่งสมัยใหม่นิดๆพี่ฝนอยากจะให้ไปฝึกเพลงเพลงลูกทุ่งแนวจ๋าๆด้วยนะคะอย่างเพลงของแม่ผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ไปฝึกเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ในส่วนของขึ้นหัวมาเลยขึ้นหัวมาเลยน้องอ้อมจะดอกไม้อะไร ดึกแล้วยังไม่นอน รู้สึกไหมคะ มันต้องดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอนก็ดอกนีออนบานค่ำให้มันลงคำให้มันแบบว่ากระชับนะคะแต่ว่าวันนี้ถ้าโดยรวมแล้วนะคะ น้องอ้อมทำได้ดีพี่ฝนพอใจนะคะขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
มาในเรื่องของโชว์ค่ะครูเบิร์ตค่ะ
ในเรื่องโชว์ก็เนี่ยฮะแต่งหน้าอย่างเงี้ยบางบางคนคือน้องผิวหน้าเขาดีอะครับก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ดูเกลี้ยงเกลาดีมีคิ้วมีตามีปากดูแลเห็นความใสซื่อนะครับดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเราแก่ <laughs> เราเหี่ยวเพราะเราแก่เราเหี่ยวเพราะว่าเราไปเติมเราไปแต่งจนเยอะไปหมดเลยเนี่ย
อ๋อจริงเหรอคะ
<laughs> แต่ของฝนยังตึงอยู่ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กธรรมชาติโชคดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้รักษาตรงนี้เอาไว้ไม่ต้องไปแต่งเติมเสริมแต่งอะไรมากมายนะครับเรื่องเสื้อผ้านะครับ เราเห็นหลากหลายอาชีพเชียวในชุดนี้นะครับถ้าจะตีความไปมีทั้งเด็กเสิร์ฟมักกี้มักกี้คือคนคอยจดแต้มเวลาเล่นสนุกกลางคืนนะครับอาชีพกลางคืน เห็นสาวโรงงานนะครับเห็นคน บรรจุของลงในกระป๋องเพราะใส่ถุงมืออะไรเนี่ยเนี่ยมันมันสื่อนะครับสื่อหลายๆอย่างเลยแต่ติดนิดนึงว่ากระโปรงมันดูหนัก นะครับมันมันดูแข็งไปอะไรเงี้ยคืออยากจะให้มันบานก็จริงแต่ว่ามันมันมันอาจจะนุ่งสูงไปก็ได้นะผมว่านะเอวมันเลยหายไปโดยเฉพาะนักร้องเนี่ย
นักร้องสูงไป
สูงมากเลยเกือบจะถึงหน้าอกอยู่แล้วนะครับจริงๆถ้าแต่งเป็นเอี้ยมก็น่ารักดีนะครับเพราะว่าดูเป็นสาวโรงงานดูคล่องแคล่วดีเต้นก็เทคนิคได้ปานกลางแต่ก็เข้าใจเลยแหละเพราะว่ากล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงพอเวลาท่าที่เป็นคุกเข่าลงไปเนี่ยจะเซ
นุ่งสูงไป
แล้วก็ขาจะขาหลังจะบิดนี่นะครับเหมือนกับยังฐานไม่แน่นแล้วพอลุกขึ้นมาก็เซเหมือนกันนะครับคือเลยเลยเห็นเลยว่า มันเป็นเรื่องของสรีระครับถ้าเราออกกำลังกายมากเราก็จะแข็งแรงการเต้นเหมือนกันถ้าเราฝึกแบบฝึกหัดเยอะๆนะครับมันก็จะทำให้เรามี balance ที่ดีมีการทรงตัวที่ดีแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ดอกนีออนเนี่ยบานอยู่บนเวทีชิงช้าสวรรค์นานๆนะครับ
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้โรงเรียนนราธรเครือคาทอลิกนะครับจากกรุงเทพอยู่บัลลังก์ที่หนึ่งนะครับ เก้าจุดสองศูนย์ นะครับ โรงเรียนสวัสดีวิทยานะครับสำนักงานเขตวัฒนากรุงเทพ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่แต่ตอนนี้ที่แน่ๆนะครับ เหลืออีกหนึ่งโรงเรียนเท่านั้น ผมกำลังจะบอกอย่างนี้นะครับ บัลลังก์ที่หนึ่งนะครับโรงเรียนนราธร เครือคาทอลิก เก้าจุดสองศูนย์ หนูผ่านเข้ารอบไปรอชิงแล้วครับ แต่หนูจะเป็นอันดับที่หนึ่งเข้าไปชิงหรือจะเป็นอันดับที่สอง ต้องรอลุ้นอีกหนึ่งโรงเรียน
แต่ว่าสบายใจแล้วได้เข้าชิงแล้ว
เข้าชิงแน่นอน
ค่ะ
คราวนี้มาลุ้นบัลลังก์ที่สองนะครับ
แต่สวัสดีวิทยานี่แหละค่ะ
ครับผม เก้าจุดหนึ่งศูนย์ ดูซิว่า คะแนนจะเป็นอย่างไรอ่ะมาลุ้นกันนะครับ และโรงเรียนญาโณทัย จังหวัดนนทบุรี ทำคะแนนไปได้ แปดจุดสองห้า ครับไม่ผ่านนะครับ ว่าทั้งสองบัลลังก์ยังอยู่ที่เดิม ไม่ผ่านลูกอ้าว คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยลูก
ค่ะ
ไม่
ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรนะคะ
ทำดีที่สุดแล้ววันนี้
ยังมีโอกาสได้อีกเนาะ
ค่ะ อ่ะวันนี้ใครมาเชียร์เอ่ย
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อ่ะคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนคะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าลูกทำดีที่สุดแล้วค่ะ แม่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอขอบคุณท่านผู้บริหารโรงเรียนญาโณทัย ดร.เบญจมาศ จัญญาธรรม และขอขอบคุณคุณครูโม่งค่ะ
สอน และตอนนี้นะคะโรงเรียนญาโณทัยจากนนทบุรีค่ะรับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้และจักรยาน แอล เอ นะคะ หนึ่งหมื่น บาทกับโรงเรียนไปเลย
กลับมาสู้กันใหม่ไปฝึกกลับมาสู้กันใหม่
ไม่ต้องเสียใจ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องๆจากโรงเรียนญาโณทัยด้วยครับที่ไม่สามารถทำคะแนนขึ้นนำสองอันดับแรกได้ต้องกลับบ้านไปก่อน ต้องเรียกได้ว่าสองอันดับบนบัลลังก์ทำคะแนนไว้สูงมากจริงๆครับ แต่สัปดาห์หน้าครับท่านผู้ชมห้ามพลาดกับโรงเรียนสุดท้ายและเราจะได้ทราบแล้วล่ะครับว่าสองโรงเรียนใดจะได้เข้าชิงแชมป์ประจำเทอม
พี่เปา ถ้าพี่เปาอ่ะยอมให้ฉันย้ายไปฝั่งจิ๋วนะ ฉันจะไปทะเลกับพี่เปานะไปทะเลก็ต้องใส่อะไรใส่อะไร
บิกินี่